สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะมาชวนเพื่อนๆพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกเทียนหอม สวยๆ น่ารักน่ารักด้วยริบบิ้นกากเพชรใสกันนะคะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย จะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW เป็นกากเพชรใสเบอร์ 2 เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 35 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 10 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง 4 เส้น แล้วก็ด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้ง 4 เส้นนะ เส้นที่ 1 สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 สวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 เปิดออก ดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง 4 ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้ง 4 ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง แล้วก็พับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน ค่อยๆดึงค่ะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นฝั่งด้านซ้าย จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า โค้งไปด้านหลัง โค้งกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นอ้อมไปด้านหลัง2เส้นนะ มาฝั่งด้านขวามือ แบบนี้นะ แล้วก็จับเอาตัวริบบิ้นพับลงมาด้านล่างอีกครั้งหนึ่ง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปหลังเส้นที่2นะคะ ตรงฐานนะ ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะจับเอาตัวริบบิ้นโค้งมาด้านหน้าโค้งกลับไปด้านหลังโค้งกลับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งเป็นกรวยแบบนี้นะคะ อ้อมไปด้านหลังเหมือนกันนะสองเส้นเหมือนกันเลยค่ะ นี่นะแล้วก็จับเอาตัวริบบิ้นพับลงมาด้านล่างอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปหลังเส้นที่สอง ค่อยๆดึงค่ะ ในแบบนี้นะคะ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ได้แบบนี้นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงทุกกลีบทุกเส้นเลยนะ จะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะลีจะจับริบบิ้นเส้นด้านล่างจับริบบิ้นพับขึ้นไปด้านบนแล้วให้อยู่ใต้กลีบนี้นะคะให้ขึ้นไปในลักษณะนี้นะจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปหลังกลีบด้านบนนะค่อยๆดึงค่ะริบบิ้นตัวนี้นะคะจะสวมเอาริบบิ้นเส้นนี้นะตรงกลีบด้านหน้าแบบนี้นะคะ นี่นะต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ได้แบบนี้นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงทุกกลีบทุกเส้นนะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะของลีจะตัดเสมอตรงฐานนะนี่นะคะลีก็จะตัดให้ได้แบบนี้นะทั้ง4ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะนี่นะคะสวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันเลยนะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกเทียนหอมสวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ